งานขยันเรียนตัว
หมวยเกาเหลา
หมวยเซ็งเลยเชี่ยเลยหมวยหมวยเข้าใจหมวยไม่เข้าใจ gen baby boom ก็เรามีสาม generation ใช่ไหมครับหลักๆ gen baby boom หลังสงครามโลกไม่ได้เงินก็ทำงานได้เงินก็ทำงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่งั้นไม่รอดสมชายเหล่าสายเชื้อจบป สี่ ทำงานส่งเป๊ปซี่หรือโค้กนี่แหละนะครับผมขอเป็นผู้จัดการเขาไม่ให้เพราะอายุไม่ถึงครับผมยี่สิบกว่าๆมั้งตอนนั้นก็เลยไปสมัครงานที่โตโยต้าอุบลอ๋อป สี่แล้วไม่รับค่ะเอ้าไม่รับเลยครับผมงั้นแป๊บนึงครับยืมปากกาเลยนะครับสามเงื่อนไขที่คุณต้องรับผมหนึ่งทำงานอะไรก็ได้ทุกงานสองเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็เอาแต่ถ้าเป็นสิบบาทขอเหรียญสิบที่ผลิตในปีสองห้าสามสาม นี่กะเอาเป็นแสน ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดทำทุกงานทำทุกวันเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้เขาเป็นเฒ่าแก่เขารับบ่ รับแล้วเนาะอยู่กับเฒ่าแก่เอ้าสมชายไปส่งรถหน่อยครับโตโยต้าจากโชว์รูมอุบลนี่นะครับไปมอบให้เงินไปยี่สิบบาทเฮียครับเฒ่าแก่เฒ่าแก่เฒ่าแก่ครับทอนสิบห้าบาทครับทำไมค่ารถสองแถวห้าบาทครับแต่ขอซีมาพร้อมซื่อสัตย์อีกต่างหากทำทุกงานทำทุกวันเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ซื่อสัตย์อีกอยู่กับเฒ่าแก่หลายปีเฒ่าแก่กับแก่เนาะเฒ่าตายตอนนั้นเนาะ ตายปุ๊บกระทำใจว่าได้ก็เลยออกจากโตโยต้าอุบลไปตั้งโตโยต้าดีเยี่ยมก็ยังอยู่อุบลนะครับผมเข้าไปหา ผู้บริหารของโตโยต้า คุณมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นนะทำไมเราต้องส่งรถให้คุณมากกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณมีโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ยคุณมีอะไรใหญ่กว่าคนอื่นโอ้เรื่องบ่เนี่ย คุณมีอะไรใหญ่กว่าคนอื่นครับเราถึงต้องส่งรถให้คุณผมไม่มีอะไรใหญ่กว่าคนอื่นครับแต่ผมมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ทำโชว์รูมโตโยต้าดีเยี่ยมเสร็จ โต๊ะจีนครับอ๋อเป็นการโปรโมทร้านใช่ไหมคะโปรโมทให้มาโชว์รูมลูกค้าไหมคะไม่ใช่ฮะยังไม่ได้เปิดโชว์รูมเลยเลี้ยงคนก่อสร้างโฟร์แมนสถาปนิกคนออกแบบมอบใบประกาศให้ด้วยคุณได้สร้างโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเอเชียหรืออาเซียนน่าจะเอเชียนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะไปถามอีกทีแล้วกัน มอบใบประกาศ และที่นี่คือบ้านคุณพวกคุณเป็นคนสร้างมาได้นะครับมาทานกาแฟมาทานข้าวคือที่นั่นมีเกือบทุกอย่างเขาว่านะพระอาจารย์ยังไม่ได้ไปนะว่าจะแวะไปอยู่ ขาดแต่โบลิ่งกับโรงหนังครับ ถ้ามีสองอย่างนี้เนี่ยโอ้เมเจอร์ดีๆนี่เองนะครับผม ประทับใจเลยครับ จองเลยครับสี่สิบคัน นึกออกไหมครับยังไม่ได้เปิดโชว์รูมอ่ะยังไม่ได้เปิดอ่ะแต่มีคนจองสี่สิบคัน เพราะประทับใจ คนก่อสร้างคนงานจะออกรถพอดีไงไม่ต้องจองที่อื่นจองที่นี่เลย สมชายเหล่าสายเชื้อปัจจุบันเป็นสวคะแนนอันดับหนึ่งของประเทศไทย คะแนนสูงสุดในประเทศเลยนะ คนบ้านเฮานี่เนาะสมมตินี่มันก็อยู่บ้านเฮาเนาะ โตโยต้าดีเยี่ยมสมชายเหล่าสายเชื้อ ครับครับผม นี่คือ gen baby boom ครับ